ราคา CPN ตอนนี้มากเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะทั้งที่ไรายได้ก็โตกำไรก็น่าจะออททมไทยขอบคุณครับครับอ๋อราคาลงใช่ไหมครับหรือที่ถาม้วันที่18โอเคอ่เข้าใจครับเข้าใจมะยิ่งโมลักเลยคือต้องบอกว่าราคา CPN เนี่ยนะครับในความคิดเห็นของพี่นะย้ำว่าความเห็นของพี่นะครับความเห็นพี่เนี่ยพี่คิดว่าก็ ก็ก็ก็ลงแหละนะราคาหุ้นก็ลงแหละนะก็ก็ถามว่ามันก็แต่ต้องบอกว่าราคาที่ลงมาเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับมันที่ว่ามีสองประเด็นหลกัลกๆก่อนนะครับประเด็นแรกเนี่ยพี่คิดว่ามันสะท้อนเอ่อการถูกดีเรทพีอีลงด้วยอ่าจากสองประเด็นนะครับจากสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือประเด็นประเด็นของเอ่ออัตราดอกเบี้ยที่ม <c oughs> ันสูงขึ้นใช่ไหมฮะนะก็แน่นอนว่ามันต้องกดดันหุ้นเอ่อทุกตัวในตลาดหุ้นอยู่แล้วนะขนาด CB พอ ยังยังถูกดีเลยลงมาจักงสาสิบเท่าหรือยีอออ่สิบเท่าเลยเบิร์ตใช่ไหมและซีพีเอ็เป็นใครจะไม่โดนโดนดีเลยได้ยังไงข้อที่หนึ่งนะครับนะข้อที่สองเนี่ยนะก็คือว่าซี n เองเนี่ยครับเขาก็มีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะที่เป็นธุรกิจ <c oughs> เรียกว่าใหม่ก็ได้นะก็คือเป็นธุรกิจอสังหาด้วยอสังหาก็คือเป็นการสร้างคอนโดเลย <c oughs> ที่อยู่ใกล้ๆกล้ห้างอ่าอยู่ใกล้ๆ้ห้างของเขาเองนี่แหละนะครับก็เป็นธุรกิจใหม่ซึ่งสัดส่วนรายได้เนี่ยก็มีการเพิ่มตัวปรับตัวเพิ่มขึ้นมากข อันนี้แน่นอนว่าคุณภาพรายได้คุณภาพกําไรเนี่ยของธุรกิจอสังหาเนี่ยมันสร้างวันทรมนะมันไม่ที่มันไม่ได้รีเคอร์ลิงเหมือนตัวห้างเชื่อไหมเพิ่์นคุณภาพก็มันต้องคุณคนละคุณภาพอยู่แล้วจริงไหมอ่าเน,นี่ยนะพี่ว่าก็เป็นสองเหตุผลหลักๆที่ทําให้ตัวราคาซีพเนเนี่ยลดลงมาถูกดิเลทลงมานะครับประมาณนี้ mm hmm. <c oughs> ครับจริงต้องบอกว่าอย่างตัวซีพีเนเนี่ยราคาณช่วงเวลาประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ต้องบอกว่า มุมมองของพวกเราเนี่ยนะที่เราดูกันเนี่ยพี่คิดว่าก็ไม่ไม่ได้หน้าแปลกใจสำหรับสหรับพี่นะเออไม่ไม่ไม่ได้หน้าแปลกใจนะครับอประมาณนั้นเพราะจริงพี่ก็คุยกับลูกศิษย์มาเป็นปีแล้วนะเบิร์ตว่าว่า CPM มันก็น่าจะประมาณนี้แหละพีประมาณนี้แหละแต่อย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าสองรุ่นสองเห็นผลเมื่อกี้เนาะอืมอืมครับครับอ่ะ ป๊นึปั๊มนึ่แป๊บนึงเนี่ยมันจะสอดคล้องกับอีกหุ้นอีกหนึ่งตัวเบิร์ตถ้าเราบอกว่า C ีพีโอไทม์ไฮใช่ไหมพี่พูดถึงหุ้นอีกสองตัวแล้วก็ได้แอะตัวแรกเนี่ยคือ C p พออีตัวหนึ่งคือ Home Pro อไทม์ไฮ <c oughs> เหมือนกันครับเบ <c oughs> ิร์ตเห็นไหมเห็นภาพไหมกำไรโอไทม์ไฮเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ราคาหุ้นก็ลงเอาลงเอา,ลงเอาเหมือนกันเห็นภาพปะอ่าเนี่ยพี่ว่ามันก็ภาพเดียวกันนะเบิร์ตคือมันไม่ได้มีแค่ C ี N นะครับมันมีแบบนี้ทั้งตลาดหุ้นนนนเเเเลลลยยยยยคครรับทีีี่่่่กกกาางออแแตตหุ้ถูปะะ เอออ,อ่าวแล้วแล้วอย่าง CPN เนี่ยพี่ว่าเป็นปัจจัยไหนน้ำหนักมากกว่ากันระหว่างดีเลดกลับเรื่องทั้งคู่ท<า>ั้งคู่ทั้งคู่มัน <c oughs> มันไม่ได้มีอะไรว่าคือสุดท้ายต้องคำน,นวณแหละเบิร์ดว่าอันไหนมากกว่ากันถ้าให้พี่ชั่งน้ำหนักนะครับพี่คิดว่าปัจจัยเรื่องเอ,อ่อเรื่องอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าถ้าพูดถึงตัวที่มันลดลงมาเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าแน่นอนก็เหมือน CPO เงี้ยที่ CPO เนี่ยชะลอใช่ไหมชะลอลดดอกเบี้ยใช่ครับถูกต้องครับ เออออกเพราะว่าเออมันก็พิเรียดมันก็แถวๆนี้พอดีเลยเนาะพอประกาศว่าถ้าเดอกเบี้บยใช่ครับใช่ครับราาก็ลง <c oughs> ใช่คือมันข่าวเนี่ยมันออกมาก่อนหน้านี้แหละคือตั้งแต่ด็ตอร์เศรษฐพุทธเนี่ยนะครับเอ่อที่เขาออกมาพูดตามสื่อต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเปิด <c oughs> ว่าว่า <c oughs> แบงค์ชาติเราคง เออไม่ไม่ได้ลดลงต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเบิร์ดอกเบี้ยอืมเออ,อแล้วพอมัอนประกาศจริงก็ลงอีก <c oughs> ลงอีกน้อยนึงแต่พี่ว่ามันลงมาก่อนด้านนี้แล้วหรือว่าลงก่อนที่สิบแปดนี้แล้วเบิร์ตอ๋ออืมใหลักหลักหลักๆมันก,ก็เหมือนกับตอนที่ตอนที่เบกาเหมือนกันอะก่อนที่เฟดประกาศอะเบิร์ตคือโดยธรรมชาติเนี่ยคือนายกเฟดเนี่ยเขาก็ประธานเฟดผูดผิดนายก <c oughs> <c oughs> ประธานเฟดเนี่ยเขาก็ไปพูดประถักหาตาม ตามเออ่ธนาคารยุโรตามธนาคารสวิตตามในหุ้นนี้แล้วอะตาม <c oughs> ก็มันสะท้อนไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะพอเฟดประกาศจริงๆตลาดหุ้นก็ไม่ไม่ไม่ได้รีแอคแบบเยอะแยะแล้วอะเบิร์อ๋อไทยก็เหมือนกันครับมันลงมาตั้งแต่ตอน <c oughs> พี่สังเกตเลยว่าตลาดหุ้นไทยอะลงตั้งแต่ตอนดรเตร์สิทธิพุทพูดเลยอืม <c oughs>